อย่าปล่อยให้คนอื่นรู้ว่าคุณคิดอะไร มันจะทำให้คุณต้องพ่ายแพ้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การต่อสู้ทางความคิด และการประเมินค่าจากสายตาผู้อื่น ความเงียบกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ใครบางคนจะมีได้ หลายคนมักเข้าใจว่าการแสดงออกถึงความรู้ ความคิดเห็น หรือแม้แต่ความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา คือความจริงใจ และใช่ มันคือความจริงใจ แต่ความจริงใจนั้นไม่ได้เหมาะสำหรับทุกเวลา และไม่ได้ควรถูกเปิดเผยกับทุกคน การที่เราปล่อยให้ใครต่อใครรู้ว่า เราคิดอะไรอยู่เสมอ อาจทำให้เราดูเปิดเผยจนเกินไป เปราะบางจนเกินไป และที่สำคัญ คาดเดาได้ง่ายจนเกินไป เพราะเมื่อเขารู้ว่าคุณคิดอะไร เขาจะรู้ว่าจะควบคุมคุณยังไง ในโลกของยุทธวิธีไม่มีใครเปิดไพ่ทั้งหมดให้เห็นบนโต๊ะ ถ้าคุณแสดงไพ่ตกใบในมือออกไป นั่นเท่ากับว่าคุณยอมแพ้โดยไม่ทันได้เล่น ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางธุรกิจ มิตรภาพ หรือแม้กระทั่งความรัก การเปิดเผยความคิด ความต้องการ หรือแผนการภายในใจอย่างหมดเปลือก อาจทำให้คุณกลายเป็นคนที่ถูกชี้นำมากกว่าจะเป็นผู้นำ เพราะเมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าคุณต้องการอะไร เขาสามารถบงการได้ เมื่อเขารู้ว่าคุณกลัวอะไร เขาสามารถใช้มันเล่นงานคุณได้ และเมื่อเขารู้ว่าคุณกำลังลังเลอะไร เขาสามารถเร่งให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ ความเงียบไม่ใช่การปิดกลั้น แต่คือการรักษาอำนาจ หลายคนอาจกลัวว่าการไม่เปิดเผยความคิดของตนเอง จะทำให้เราดูเย็นชาหรือไม่จริงใจ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การไม่เปิดเผยนั้นคือการรักษาพื้นที่ภายในของเรา เป็นการสงวนพลัง เป็นการไม่ให้ใครเข้าถึงจุดอ่อนของเราได้ง่ายๆ เพราะในทุกความสัมพันธ์มีคนที่ฟังเพื่อเข้าใจ และก็มีคนที่ฟังเพื่อหาช่องโหว่ การรู้ว่าควรพูดอะไร ควรเงียบเมื่อใด เป็นทักษะที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่มีอำนาจในใจของตัวเอง จงพูดให้น้อย แต่คิดให้ไกล จงเลือกที่จะเปิดเผยเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ จงเงียบเพื่อฟังเสียงคนอื่น แล้วค่อยเลือกตอบในสิ่งที่คุณต้องการให้เขารู้ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณรู้สึก ไม่มีใครสามารถควบคุมคุณได้ ถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังเดินไปทางไหน เพราะในเกมของชีวิต คนที่แพ้ไม่ได้แพ้เพราะอ่อนแอ แต่แพ้เพราะเขาเปิดเผยมากเกินไป และคนที่ชนะไม่ได้ชนะเพราะเขาแข็งแกร่งที่สุด แต่เพราะเขารู้ว่าอะไรควรพูด อะไรควรเงียบมากที่สุดต่างหาก พลังของความเงียบและการรักษาพื้นที่ในใจของตัวเอง ในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราควรเรียนรู้ไม่ใช่แค่ จะพูดอย่างไรให้คนเข้าใจ แต่คือจะเงียบอย่างไรให้คนเคารพต่างหาก การที่คุณไม่พูดไม่ได้หมายความว่าคุณไม่คิด และการที่คุณไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีหัวใจ แต่เพราะคุณเลือกที่จะรักษาหัวใจนั้นไว้กับตัวเอง เพื่อไม่ให้มันตกเป็นเป้าของใคร ไม่ให้มันกลายเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่ได้หวังดี ในชีวิตนี้ คุณอาจเจอคนที่เข้ามาเพื่อฟัง แต่เขาไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ เขาฟังเพื่อจับพิรุธ เขาฟังเพื่อหาช่องให้โจมตี เขาฟังเพื่อควบคุมเส้นทางการตัดสินใจของคุณ โดยที่คุณไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่า คุณไม่ได้เป็นผู้เลือกอีกต่อไป โลกทุกวันนี้ไม่ใช่ทุกที่ที่ปลอดภัยให้คุณเปิดใจ บางเวทีถูกสร้างขึ้น เพื่อคุณจะถูกตัดสิน บางคำถามไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันต้องการจุดอ่อนของคุณ บางคนไม่ได้เข้ามาเพื่อเข้าใจคุณ แต่เข้ามาเพื่อใช้คุณเป็นเครื่องมือเติมเต็มบางสิ่งในใจเขาเองด้วย เพราะฉะนั้น เก็บบางอย่างไว้กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณปิดใจ แต่เพราะคุณรู้คุณค่าของมันมากพอ คนที่มีพลังจริงไม่ได้ต้องพูดทุกอย่างออกไป คนที่ฉลาดจริงไม่ได้ต้องอธิบายทุกการกระทำของตัวเอง คนที่แข็งแกร่งจริง คือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรปล่อยให้ความนิ่งตอบแทน จงเป็นคนที่ควบคุมบทสนทนา ไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อของคำถาม จงเป็นคนที่เลือกเปิดเผยเท่าที่จำเป็น ไม่ใช่ยอมให้ใครเข้าถึงจิตใจโดยไม่กรอง สุดท้ายแล้ว การไม่เปิดเผยทุกอย่าง ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนลึกลับหรือน่ากลัว แต่มันทำให้คุณเป็นคนที่น่าเคารพ และการรักษาความคิดไว้กับตัวเอง อาจไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่มันคือการไม่ยอมแพ้ให้กับคนที่ไม่ควรได้รู้ จงเงียบอย่างมั่นคง และให้ความสงบในใจของคุณ พูดแทนทุกสิ่ง ที่คำพูดไม่จำเป็นต้องพูด
ขอบคุณมาก ๆ สำหรับการรับฟังจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ